สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ กับการแนะนำวิธีการตั้งค่าต่างๆของนาฬิกา Garmin นะครับผมสำหรับรุ่นนี้จะเป็น Garmin Forerunner 235 นะครับ ในวิดีโอนี้ผมจะแนะนำการตั้งค่า หน้าจอที่ ให้มันแบ่งสกรีนออกเป็นหลายๆส่วนนะครับ เอาไว้ดูข้อมูลเวลาที่เราวิ่งนะครับผม ก็ยังมีเพื่อนๆหลายท่านที่ถามเข้ามาว่ามันตั้งค่ากันยังไงนะครับ ผมก็เลยได้ทำวิดีโอนี้ขึ้นมาเอาไว้เก็บไว้ดูเอาไว้แชร์กันนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูตัวอย่างครับ เราจะกดไปที่ปุ่มรันก่อนนะครับ กดอีกครั้งครับ อันนี้หน้าจอนะครับที่ตั้งไว้ก็คือ 3 ส่วนนะครับผม เดี๋ยวผมจะลอง เปลี่ยนให้มันเป็น 4 ส่วนนะครับผม เราไปที่เมนูหลักเหมือนเดิมนะครับผม จากนั้น การตั้งค่าให้เข้าไปที่ปุ่ม Run แล้วก็กดลูกศรเลื่อนลงมานะครับ Activity Setting นะครับ กดปุ่ม Run อีกครั้ง แล้วเราจะเจอคำว่า datascreen นะครับ กดเข้าไปเลย เราก็จะเจอนะครับสกรีนที่ 1 กดอีกครั้งเห็นไหมครับ มันก็จะบอกว่าสกรีนที่ 1 ของเราก็คือ3 field นะครับ ทีนี้เราอยากจะเปลี่ยนทำยังไง ถ้าอยากจะเปลี่ยนให้มันแสดงข้อมูลให้ได้มากขึ้นนะครับ ก็กดเข้าไปอีกครั้งหนึ่ง มันก็จะโชว์ตัวอย่างว่านี่คือ3 field ของเรา จากนั้นกดลูกศรเลื่อนขึ้นเลื่อนลงนะครับ ผมจะลองเลื่อนขึ้นดูก่อนก็จะเป็น 2 เป็น 1 4 field นะครับ 4 field ตรงนี้ ถ้าเราจะเลือกเราก็กดที่ปุ่ม run อีกครั้ง เห็นไหมครับ มันก็จะมาเป็น4 field ให้เรา ทีนี้เราอยากจะให้มันแสดงตามที่เราต้องการ เราเลื่อนลงมานะครับ กดลูกศรเลื่อนลงมา field ที่ 1 มันบอกว่าแสดงระยะทาง field ที่ 1 จะมีตัวอย่างให้ดูด้วยก็คือเห็นไหมครับ ช่องสีฟ้า ว่าข้างบนเราอยากให้มันแสดงอะไรนะครับ ผมจะลองเปลี่ยนให้มันเป็นตัว timer นะครับ กด timer นะครับ มันก็จะเปลี่ยนว่า field ที่ 1 ก็คือ timer ต่อไป field ที่ 2 ดูตัวอย่างก็คือทางด้านซ้ายมือ ผมจะให้มันเป็น เลือกเข้าไปนะครับ ลองเลื่อนดู ผมจะให้มันเป็น heart rate นะครับ heart rate ก็จะมีตัวเลือกให้อีกนะครับ ผมจะเป็น heart rate zone หรือว่า รวมนะครับ ผมจะเป็นตัว heart rate zone แล้วกันนะครับ ต่อไป field ที่ 3 ก็คือทางด้าน ขวามือนะครับ ขวามือผมจะให้เป็น ระยะทางแล้วกันนะครับ ก็คือตัวนี้นะครับระยะทางกดตกลง เลือกเป็นระยะทางโอเค ต่อไปสุดท้ายนะครับเป็นเพจนะครับ ลองเลือกดูนะครับตัวเลือกที่ผมกดให้ดูเนี่ยก็คืออยากให้เห็นนะครับว่ามันมีอะไรบ้าง นะครับ เลือกได้เลยตามความต้องการ สมมติผมจะเลือก field นี้ นะครับแล้วก็เลือก โอเคเราได้ครบทั้ง4 field แล้วนะครับผม จากนั้นก็กดกลับไปนะครับ กดลูกศรออกไปนะครับ เดี๋ยวลองไป test ดูนะครับกดที่ปุ่ม run เห็นไหมครับเราก็จะได้ หน้าจอที่เปลี่ยนไปนะครับจากเมื่อกี้3เราก็จะได้เพิ่มมาเป็น4แล้วนะครับ ทีนี้การมอนิเตอร์การวิ่งในแต่ละครั้งของเรานะครับ ถ้าอยากได้อะไรที่มันมากกว่านี้นะครับ เราตั้งค่าหน้าจอไปแล้วจากนั้นนะครับเรากด ลูกศรลงมาเหมือนเดิมเมนูเดิมนะครับ Activity Setting อันนี้คือที่เราตั้งไปเมื่อกี้ ทีนี้เมนูต่อไปก็คือเมนู alert นะครับ เมนู alert คืออะไรนะครับเราเข้าไปดู ถ้าเรากดเพิ่มตรงนี้ก็คือเราจะให้มันเพิ่มการแจ้งเตือนของเราในการวิ่งนะครับ อันนี้จะเป็น heart rate นะครับอันนี้ปิดไว้อยู่ มาลองดูที่ตัวนี้ครับ ถ้าเราเปิด High alert เห็นไหมครับ ก็คือถ้าหัวใจเราสามารถตั้งได้ถ้ามันเต้น เราสามารถเลือกได้ว่า ถ้ามันเกินโซน4โซน5โซน3อย่างเงี้ยให้มัน alert แจ้งเตือนขึ้นมานะครับ ก็คือถ้าเราวิ่งไปปุ๊บสมมติว่าเราตั้งไว้ที่โซน4แล้วกัน ถ้าเราตั้งไว้อย่างนี้นะครับถ้าหัวใจมันเต้นเกิน174นะครับมันก็จะสั่นเตือน โอเคไหมครับ เช่นเดียวกันกับตัวเนี่ยนะครับตัวเพจนะครับถ้าเราเปิด เราต้อง สามารถตั้งได้ด้วยว่าถ้าช้าเกินไป ก็ให้เตือน ถ้าเร็วเกินไปก็ให้เตือนอย่างนี้นะครับ เมื่อเราเปิดการแจ้งเตือนแบบ เร็วเกินไปหรือว่า fast นะครับ มันก็จะให้เรากำหนดอีกว่าเท่าไหร่ล่ะถึงจะให้แจ้งเตือน นะครับเราก็เลือกได้สมมติเลือกเป็นเพจ4แล้วกัน ถ้าคุณวิ่งเร็วจนถึง4แล้วเนี่ยนาฬิกามันจะสั่นเตือนบอกว่าคุณเร็วเกินไปแล้วนะ slow ลองกดเข้าไปดู อันนี้ก็สามารถตั้งได้นะครับว่า ถ้าช้าถึง ขั้นไหนให้มันสั่นเตือนนะครับ สมมติว่าตัวนี้เป็น7นะครับผม7นาที ก็จะเป็นว่าถ้าเราวิ่งช้าแบบเพจ7แล้วนะ มันก็จะสั่นเตือนว่าเราเนี่ยวิ่งช้าเกินไปนะครับผม โอเค เมื่อตั้งเสร็จแล้วกลับไปดูเห็นไหมครับ มันก็จะสรุปว่า ในช่วง 4-7 นะ ถ้าเร็วเกิน 4 ก็จะเตือน ถ้าช้ากว่า 7 ก็จะเตือนอย่างนี้นะครับ เราก็จะได้การแจ้งเตือนมาแล้วนะครับผมในส่วนของ alert นะครับ ทีนี้กลับออกไปนะครับ เมนูต่อไปก็คือเมนู Lap นะครับผม ตัว Lap ก็คือเราสามารถตั้งได้ว่าจะให้มันตัดรอบ ทุกๆเท่าไหร่อย่างนี้นะครับ ตามความต้องการ ถ้าอย่างนี้มันมาอัตโนมัติกับเครื่องอยู่แล้วก็คือ 1 ทุกๆ 1 กิโลเมตรนะครับ ตัวนี้เอาไว้ใช้ประโยชน์ยังไงก็เอาไว้ใช้ในเวลาที่เราวิ่งไกลๆนะครับ อย่างเช่นวิ่งมาราธอน 42 กิโลอย่างนี้นะครับ ถ้าเราจะให้มันตัดทุก 1 กิโลเราจะดูข้อมูลแบบฟิลมันจะยาวๆนะครับ เราก็ตั้งอาจจะตั้งสัก ทุกๆ 2 กิโลหรือว่า 4 กิโลอย่างนี้นะครับ ผมให้มันนับเป็นรอบหนึ่ง เราเข้าไปดูนะครับ มันจะบอกว่าให้เราตั้ง lap ทุกเท่าไหร่ ตั้ง lap โดยระยะทาง position อย่างนี้นะครับ หรือจะปิดเลยก็ได้นะครับ ลองตั้งเป็นระยะทาง จากนั้นเลื่อนลงมาดูนะครับ ระยะทางแล้วมันระยะทางเท่าไหร่ เห็นไหมครับ เราก็จะสามารถเซตได้ lap ทุก 3 lap ทุก 4 ก็จะตัดมาเป็นรอบหนึ่งนะครับ ลองเลือกไปที่ 1 เหมือนเดิมนะครับ โอเค อันนี้ก็เป็นเมนู lap ครับง่ายๆ เมนูถัดไปนะครับ Auto Pause ตัวนี้ก็คือเราจะถ้าเราเปิดใช้งานตัวนี้ ลองเปิดใช้งานดูนะครับ มันก็จะมีว่าถ้าเราหยุดนิ่ง นาฬิกามันก็จะหยุดให้ มันก็จะหยุดไว้ชั่วคราวนะครับ อัตโนมัติเลย โดยที่เราไม่ต้องมากดพอสที่ปุ่ม มันก็จะหยุดให้อัตโนมัติครับ อันนี้ผมไม่เอานะ ส่วนค่าต่างๆ ลองเลือกดูนะครับ GPS นะครับ ก็มีแบบ normal แล้วก็ แบบ GLONASS นะครับ คือเหมือนเคยสอบถามไปที่การ์มินเขาบอกว่าเป็นดาวเทียมอีกอันหนึ่งครับ ที่สามารถทะลุทะลวงได้ มากกว่าวิ่งในตึกหรือว่าวิ่งในป่าทึบอะไรเงี้ยครับ ถ้าเราเปิดตัวนี้ GPS มันก็จะสามารถ จับได้ดีกว่านะครับ แต่ยังไม่เคยลองนะครับ เปลืองแบต Power Save นะครับ โอเคครับ เบื้องต้นการตั้งค่าสำหรับการวิ่งในแต่ละครั้งเราก็จะมีประมาณนี้นะครับ สรุปนะครับก็คือถ้าเราเข้ามาวิ่งนะครับ เข้าไปที่หน้าวิ่งของเรา ก็คือหน้านี้ ที่เราตั้งไว้ก็คือหน้าจอ 4 ส่วนนะครับ แล้วก็การ alert ก็คือถ้าเราวิ่งเร็วกว่า 4 มันก็จะเตือน ถ้าช้ากว่า 7 มันก็จะเตือนนะครับ อีกอันนึงก็คือตัว lap แต่ที่ตั้งไว้ก็คือ lap ทุก 1 กิโลนะครับ ลองเลือกตามความเหมาะสมนะครับในการวิ่งนะครับผม โอเคครับสำหรับวิดีโอนี้มีเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดติดตามนะครับ กดไลค์ให้ด้วยนะครับผมขอบคุณครับ